ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราดูด้วย performance ของ ตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยก็ต้องบอกตรงว่า ปีที่แล้วเราก็แย่ ปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยหุ้นไทยแย่สุด น่าจะในโลก พอมาปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เฮ้ยยังแย่อีกเหรอ ครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย หุ้นไทยติดลบไป แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนแรกเราก็กะว่า อ๋อ เนี่ยมันต้องมีบางธุรกรรมที่มันแปลกๆแน่เลยนะครับ เช่นฝรั่งมาหากินในตลาดหุ้นไทยในในในขาลงหรือเปล่า ทำพวก short sell ใดๆพวกนี้หรือเปล่า ทำให้หุ้นไทยมันถึง ปรับลงสวนทางกับเพื่อนๆ เพราะว่าโดย logic มันก็ไม่ควรใช่ไหม เพราะว่า ชาวบ้านขึ้นกันแรง หุ้นไทยลงแรงกว่า มันน่าจะได้เห็นมาตรการอะไรของออกมาหรือเปล่า ซึ่งจริงๆตลาดทรัพย์ก็ได้ action ออกมาแล้วนะครับ ด้วยการทำตัว Uptick Rule นะครับ แต่พอหลังจากที่ใช้ Uptick Rule เนี่ย ปรากฏว่ามูลค่า short sell ลงมาเหลือประมาณสัก พันสองร้อย ต่างชาติยังขายอยู่ แสดงว่าอะไร แสดงว่าต่างชาติที่ขายรอบนี้ และที่ขายมาต่อเนื่องเนี่ย คือขายจริง คือเหมือนกับว่าคนมันไม่รักอะครับ ยังไงมันก็ไม่รักอะ ผมว่าวันนี้เราต้องยอมรับว่าเนี่ยหุ้นไทยน่าอยู่ในกรอบแค่นี้ พันสองร้อยถึงพันห้าร้อย แต่ถ้าเกิดจะขึ้นมาเกินกว่า พันห้าร้อย เนี่ยคุณก็ต้องทำกำไรหรือว่าทำตัว Set อี พี เอส เนี่ยให้มัน มากกว่าหนึ่งร้อยบาท แต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาดูที่ เศรษฐกิจ ถ้าเศรษฐกิจไทยยังไปไปไม่ได้กำไรบริษัทจดทะเบียนจะไปต่อได้เนี่ย มันก็ยากเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นผลนี้ผมสรุปเบื้องต้นนะ สาเหตุที่สาเหตุที่หุ้นไทยลงไม่ได้เกิดจากธุรกรรมแปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว naked short short sell อะไรก็ตามแต่ไม่ใช่ไม่ใช่สาเหตุหลัก แต่สาเหตุหลักมาจากที่เศรษฐกิจไทยโตต่ำ คนแก่สูงกำไรบริษัททะเบียนเติบโตได้ต่ำ ความสามารถในการทำกำไรผ่าน อาร์ โอ อี ก็ต่ำ แน่นอนว่าทุกอย่างต้องถูก discount ลงมา และที่เราเคยเทรดแพงๆที่ สิบเจ็ด สิบแปด เท่าวันนี้ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย วันนี้เราอาจจะต้องปรับ mindset ใหม่ว่าเฮ้ยวันนี้เราอาจจะต้องเทรดที่มัน ถูกมากขึ้นด้วยศักยภาพผลหรือว่า potential การเติบโตที่มันไม่ได้ ไม่ได้เด่นมาก ผมก็เลยอาจจะปรับปรับในแง่ของ valuation หุ้นไทยใหม่เหลือสัก สิบสอง เท่าถึงสัก สิบห้า เท่าพอนะครับ ถ้าเกิดว่ากำไรบริษัทจดทะเบียนไทย สมมติว่าอ่ะ let's say ปีหน้านะ ปีหน้าทำได้ หนึ่งร้อยสามอ่ะผมแบบผมไม่ปรับลงเลยนะ แล้วผมให้ สิบห้า เท่า ปีหน้าเต็มที่ก็ หนึ่งห้าห้าหก แล้วถามว่าจะเกินจะเกินกว่ากรอบนี้ได้เมื่อไหร่ มันก็ขึ้นกับว่ามันก็ขึ้นกับว่าตลาดหุ้นไทยหรือว่าความสามารถในการทำกำไรของบริษัทจดทะเบียนไทยอ่ะ มันจะทำ อี พี เอส ได้สูงกว่านี้เมื่อไหร่ อันนี้ยังไม่มีใครรู้ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าสามารถทำได้ที่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วผมบอกผมให้ สิบห้า เท่า หุ้นไทยอาจจะกลับไป หนึ่งพันแปดร้อย ก็ได้ แต่ถ้าดูข้อมูลนะวันนี้ที่ Consensus Forecast อ่ะ ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะครับเต็มที่อ่ะหุ้นไทยก็ขึ้นอาจจะขึ้นไปสัก อย่างที่บอกอ่ะสมมุติแล้วเอา หนึ่งร้อยสี่ คูณ สิบห้า เต็มที่หุ้นไทยปีหน้าก็ขึ้นได้ที่ขึ้นได้ถึง หนึ่งห้าหกศูนย์